สวัสดีค่ะ นกเขาใหญ่เสียงดีกับหนิงมาแล้วค่ะ สวัสดีวันแม่ วันนี้เป็นวันแม่ พาแม่ไปเที่ยวไหนเอ่ย แต่ด้วยสถานการณ์อย่างนี้ก็คงไปไหนไม่ได้ใช่ไหมคะ โควิดรู้สึกว่าจะรุนแรงมากเลย ก็ขอให้ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านดูแลตัวเองด้วยนะคะ ส่วนหนิงเองก็ ไปนาไปสวน ไปได้แค่สองที่นี้ละค่ะ วันนี้หนิงมีสีขาวมารีวิวให้ชม ถ้าท่านไหนหลาย เอ่อ ถ้าท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ ที่ไลน์ของหนิงที่หนิงขึ้นใน หัวข้อ ตัวนี้ไม่ได้ขาวล้วน มีแต้มที่คอนิดนึง แล้วก็ ที่ตรง หลังอะค่ะ เป็นจุดๆ หางก็จะเย็นหน่อยเพราะว่า หนิงออกมาจากกรงรวม ขึ้นกรงแขวนแล้วก็ค่อนข้างดิ้นนิดนึง แนวโน้ม หนิงมองว่า เขาเหมือนตัวเมีย แต่ว่าเสียงขัน ถ้าบางท่าน เอ่อ เน้นที่จะขึ้นกรงแขวนฟังเสียงขันก็ ก็เพราะดีนะคะ คือไม่เน้นเพศ แต่ก็ได้แค่แนวโน้มละค่ะ จะชัวร์หรือไม่ชัวร์ อันนี้ยังไม่แน่ใจ เพราะว่าเขายังไม่ไข่เลย แต่ขันให้ได้ยินที่สี่กุก หนิงเปิดคลิป ด้วยเสียงขันของเขาเมื่อกี้ เสียงอาจจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ คือหนิงไม่สะดวกในการจับคลิปเสียงค่ะ เพราะว่ามีเสียงรบกวนเยอะ หลายตัวขันพร้อมกัน มีเสียงลูกไก่ ก็เลยทำให้ คลิปเสียงในการขันโยนของนก ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ปัญหานี้หนิงยังแก้ไม่ได้ คือถ้าหนิงจะเอาไปแขวนที่ ไกลๆหน่อย แล้วจับคลิปเสียง เขาก็จะไม่ขันนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ที่ของเขา ที่เขาแขวนทุกวัน เขาก็จะขันตรงนั้นนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนที่เขาก็ไม่ขัน เราก็จับคลิปไม่ได้เหมือนเดิม ฉะนั้นก็ได้เสียงขันที่พอเป็นแนวค่ะ พอเป็นแนวเสียงให้ฟัง อาจจะต้องใช้หูฟังฟังอาจจะชัดนะคะ ตัวนี้อายุปีกว่าๆแล้ว คือถ้าเอาไปเข้าคู่ก็พร้อมที่จะเข้าคู่ค่ะ คืออายุได้ เสียงคือสี่กุกเต็มทำไมหนิงมองว่าเขาเหมือนตัวเมีย เพราะว่าเขาเมื่อกี้ตัวข้างหลังนั้นนะคะ พ่อพันธุ์ตัวนั้นคูใส่ เขาไม่คูกลับนะคะ เห็นไหมคะ เขาเฉย ปกติตัวผู้จะคู คูเก่ง แต่ตัวนี้จะนิ่งๆ แต่เสียงขันโอเคค่ะ โอเคสำหรับหนิงคือหนิงชอบ เสียงจะเป็นแบบกลางๆ ทุ้มๆ วันนี้ก็เลยมารีวิวให้ชม เผื่อมีหลายท่านหรือบางท่านสนใจตัวนี้นะคะ เอ่อ เอฟ ซี บางท่านที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วหนิงตอบไม่ได้ตอบ หนิงต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าหนิงจำไม่ผิดก็จะมีที่จำได้เลยคือเป็น เอฟ ซี ที่ติดตามหนิงมาหลายปี ตั้งแต่หนิงทำก็ไม่หลายปีค่ะ หนิงทำ YouTube มาสองปีกว่าๆ ก็จะคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันประจำ คุณวราวุธแก้วใจนะคะ คอมเมนต์เข้ามาแล้วหนิง หนิงตอบ หนิงคลิกเข้าไปตอบแล้วหนิงไม่เห็นคอมเมนต์นั้นนะคะ ก็คือไม่สามารถตอบได้ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ระบบหรือเปล่า และก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณสุเมธสังขาวนะคะ อยากจะตอบคอมเมนต์มากเลยค่ะ แต่พอกดเข้าไปแล้วหาคอมเมนต์ไม่เจอ ก็ต้องขออภัยนะคะ ติดตามแล้วก็ทักทายกันเข้ามาตลอด น่าจะเป็นที่ที่ระบบของ YouTube เองอะค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ยังติดตามแล้วก็ทักทายกันเข้ามา วันนี้หนิงไม่ได้มารีวิวแค่สีขาวตัวนี้นะคะ เดี๋ยวหนิงจะพาไปชมลูกนกที่พร้อมส่งค่ะ สำหรับท่านที่สั่งเข้ามา ไปชมกันเลยค่ะ ลูกนกในกรงนี้สี่ตัว ที่พร้อมส่ง สำหรับท่านที่อยู่อำเภอเมืองหนองคายนะคะที่สั่งหนิงไว้สั่งลูกนกสี่ตัวไว้ก็จะมีคู่เกิด หนึ่งคู่เป็นด่างกับป่าแป้งนะคะเป็นคู่เกิดกัน และก็สีป่าอีกสองตัว คือถ้าสะดวกในการรับแล้วก็ทักหนิงเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนใจแล้วก็ ทักเข้ามาแจ้งได้ค่ะ คู่นี้เลยค่ะ คู่เกิดคู่นี้คือซ้ายจะเป็นป่าแป้งตัวขวาจะเป็นด่างหนิงจะใส่กำไล เอ่อ cable tie ข้างซ้ายเป็นสีเหลืองข้างขวาเป็นสีขาวนะคะคือใส่ไว้เพื่อจะได้รู้ว่าเป็นลูกของพ่อแม่คู่ไหน คู่นี้เป็นคู่เกิดพ่อของเขาคือปะแป้งห้ากุก และก็ แม่สีป่าสามกุก แต่ให้ลูกส่วนมากก็จะเป็นปะแป้งแล้วก็ด่าง จะลูกจะได้กี่กุก อันนี้ยังยังไม่ได้เช็คนะคะ คือคอกพี่ของเขาหนิงก็แบ่งไปหมดแล้วก็เลยยังไม่รู้ว่า จะได้กี่กุกจะได้ห้ากุกเหมือนพ่อไหมหรือว่าจะได้สามกุกเหมือนแม่ ต้องลุ้นค่ะ หรือว่าจะหล่น หล่นไปที่สองอันนี้หนิงก็ไม่แน่ใจนะคะคือถ้าหล่นก็แสดงว่าอาจจะฟ้องยีนรุ่นปู่ย่าตายายของเขาที่อาจจะมาจากกุกต่ำแต่ที่แน่ๆคือพ่อของเขาห้ากุก กับแม่สามกุก พ่อปะแป้งแม่สีป่าแต่ให้ลูกปะแป้งแล้วก็ด่าง คู่นี้ล่ะค่ะ อายุได้หนึ่งเดือน กับหกวัน คือพร้อมส่งนะคะ แล้วก็ ตัวนั้นด้วยค่ะสีป่าตัวกลางเนี่ยค่ะ คือท่านที่อำเภอเมืองหนองคายสั่งหนิงไว้สี่ตัว เป็นคู่เกิดหนึ่งคู่แล้วก็เป็นสีป่าส่วนสีป่าไม่ได้เป็นคู่เกิด ตัวที่เดินไปเดินมา เป็นลูกตัวเดียว ตัวนี้อายุเยอะแล้วค่ะคือเยอะกว่าหนึ่งเดือนคืออายุสองเดือนแล้ว ซอยเริ่มขึ้น ขึ้นบนคอนแล้วนะคะ แสงอาจจะย้อนเข้ามา ตัวสีป่าตัวนั้นก็ยังไม่ทราบกุก เพราะว่าเพิ่งจะเป็นลูกของพ่อแม่คู่ใหม่ที่เพิ่งให้ลูก ดูข้างล่างนะคะเพราะว่าแสงแสงย้อนข้างบน เพิ่งจะให้ลูก ก็เลยไม่ยังก็เลยไม่รู้ว่าลูกจะขันที่กี่กุก บอกได้แค่ว่า พ่อแม่ห้ากุกค่ะพ่อแม่เป็นสีป่าห้ากุก ลูกก็ถ้าต่ำสุดนะหนิงว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าสี่กุก บางทีก็มีหลุดนะคะ ถึงพ่อแม่จะกุก ที่ห้ากุกแต่ลูกอาจจะหลุดที่สี่ ปกติแล้วถ้าหนิงเข้าคู่นกใหม่และเพิ่งให้ลูกส่วนมากหนิงจะเก็บลูกไว้เพื่อที่จะรอให้เขาได้อายุและก็เช็คกุกก่อน ว่าลูกแต่ละคอกให้ ขันกันที่กี่กุกเหมือนพ่อแม่ไหมเวลาเราแบ่งลูกนกเราก็จะได้การันตีได้เลยว่าคอกพี่เขาขันที่กี่กุก แล้วก็มีอีกตัวค่ะอยู่บนคอนตัวแรกนี้นะคะ ตัวนี้ก็ลูกตัวเดียว กำไลสีขาวข้างขวา เป็นลูกของ พ่อหกกุกกับแม่สี่กุก พ่อแม่สีป่า ตัวนี้ก็อายุได้หนึ่งเดือนนิดๆค่ะ แต่ว่า คอกพี่คือการันตีมาแล้วคือมีคอกพี่เยอะแล้วค่ะสำหรับตัวนี้ พี่จะขันที่ สูงสุดคือหกกุก ต่ำสุดคือสี่กุก นั่นหมายความว่าก็จะได้ บางตัวที่สี่กุกเหมือนแม่แต่ส่วนมากจะได้ที่ห้าถึงหกกุกเหมือนพ่อค่ะ สำหรับคู่ลูกคู่นี้หนิงมารีวิวให้ท่านที่อำเภอเมืองหนองคาย ชมว่าสี่ตัวนี้พร้อมส่งแล้วนะคะ สีป่าสองตัวเป็นลูกคนละพ่อแม่ตัวหนึ่งลูกของพ่อแม่ห้ากุกอีกตัวเป็นลูกของแม่สี่กุกพ่อหกกุก คอกพี่การันตีที่ห้าถึงหกกุก และก็คู่เกิดที่เป็นด่างกับปะแป้ง นี่ค่ะด่างสวยๆ แต่ด่างคู่นี้นี่ค่ะปะแป้งคู่นี้ด่างคู่นี้ กุกหนิง ไม่การันตีเพราะหนิงยังไม่มีคอกพี่ที่เขาขันให้ได้ยินเลยค่ะส่วนมากจะเป็นลูกนก บอกได้แค่ว่าพ่อห้ากุกกับแม่สามกุก โอเคค่ะหนิง มารีวิวลูกนกให้ชมแล้วนะคะ รอพร้อมส่ง ส่วนน้องที่ระยองปวกแดง เอ่อก็พร้อมส่งแล้วนะคะแต่นกตัวนั้นยังอยู่อยู่กรงรวมอีกกรงหนึ่งค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าหนิงจะรีวิวลูกนกที่เพิ่ง เกิดใหม่ มีหลายคู่เลยค่ะ เกิดเป็นเป็นคู่เกิดเลย แต่ไม่แน่ใจว่าจะสมบูรณ์ทั้งสองตัวไหมเพราะว่าบางคู่ อายุได้สิบวันแล้วขนแตกใบพายแล้วแต่ก็ยัง แต่ก็ยังตายเพราะว่าอาจจะเกิดจากความผิดปกติของยีนของเขาเองอะค่ะ พ่อแม่ป้อนดีแต่ก็ตายได้ เดี๋ยวคลิปหน้าหนิงจะรีวิวให้ชม ให้กับ บางท่านที่สั่งหนิงนานแล้วอย่างท่านที่เพชรบุรีทักเข้ามาว่าสั่งลูกนกไว้สี่ตัว เดี๋ยวหนิงเช็ค ลูกนกที่เพิ่งฟักออกมาที่เป็นคู่เกิดให้นะคะ ทั้งหมดสี่ตัว พอได้อายุแล้วหนิงจะทักไปค่ะ ท่านที่เพชรบุรีนะคะ คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกการรับชมแล้วก็ติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องนกเขาใหญ่เสียงดีด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยค่ะคอมเมนต์ไหนที่หนิงตอบไม่ได้ก็เป็นเพราะระบบนะคะคลิกเข้าไปแล้วไม่เจอคอมเมนต์ เน้นย้ำคุณวราวุธแก้วใจขอบคุณมากๆเลยนะคะหนิงเห็นคอมเมนต์ค่ะแต่ตอบไม่ได้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ